ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการประตูมข.สู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมข.สู่ชุมชนเช้านี้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม ในช่วงแรกนี้นะครับเรามีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ท่านวิทยากรของเราคือท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปรีณันท์จิตตสมบัตินะครับซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาศัลยศาสตร์และวิทยาการสืบพันธุ์ ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นมาเป็นวิทยากรในวันนี้โดยวันนี้เราจะคุยกันเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงเบื้องต้นนะครับโดยเฉพาะที่เลี้ยงไว้ในบ้านนะครับ เรามาทักทายท่านวิทยากรกันก่อนครับสวัสดีครับอาจารย์ปรีนันท์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมรายการประตูมข.สู่ชุมชนนะครับ วันนี้นะครับสำหรับเรื่องการดูแลสัตว์เลี้ยงนะครับอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเราจะ คุยกันซักถามให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ฟัง
ครับได้ครับยินดีครับอาจารย์
นะครับ อาจารย์ครับ เอาเป็นว่าตั้งแต่เริ่มต้นดีกว่าถ้าคิดจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้ที่บ้านปัจจุบันเนี่ยคนอาจจะดูเหมือนว่ามีพฤติกรรมเป็นโสดหรืออาจจะหาสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆมาไว้เป็นเพื่อนคลายเหงา
ครับ
อย่างเงี้ยครับจะเริ่มต้นจะคิดจะเลี้ยงต้องดูอะไรหรือว่าจะไปเลือกมายังไงครับ
ครับอย่างที่อาจารย์ธีระพูดนะครับคือว่าเดี๋ยวนี้ลักษณะของคนไทยทั่วไปเนี่ยจะเป็นลักษณะของครอบครัวเดี่ยวนะครับหรืออาจจะอยู่คนเดียว
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมองหาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงเป็นเพื่อนละนะครับแต่ว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมีสตางค์อย่างเดียวคงไม่พอนะครับผมคิดว่าต้องมีเวลานะครับมีเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีความเอาใจใส่แล้วก็ดูแลเขา
ครับ ครับ ครับ
นะครับคือผมเห็นหลายบ้านที่เริ่มต้นเลี้ยงสัตว์ด้วยอยากเลี้ยงนะครับเลี้ยงด้วยความอยากอย่างเดียวผมว่าคงจะเป็นการเริ่มต้นที่ผิดนะครับจริงๆแล้วอย่างที่บอกอาจารย์เมื่อกี้ก็คือว่าเราควรสำรวจตัวเองก่อนนะครับว่าเราเนี่ยมีความพร้อมนะครับในการเลี้ยงสัตว์มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นว่าสมมุติว่าถ้าคุณอยู่บ้านนะครับบ้านที่มีบริเวณเช่น
อือฮึ
เป็นบ้านเดี่ยวนะครับมีบริเวณสัก100-200 ตารางวาเนี่ย
ครับ
การเลือกเลี้ยงสัตว์คงจะข้อจำกัดน้อยกว่าการเลือกเลี้ยงสัตว์ที่อยู่ในห้องแถวหรือคอนโดนะครับ
อืม
ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเดี่ยวเนี่ยนะครับอาจารย์สามารถเลี้ยง เลือกเลี้ยงได้ทั้งหมาตัวเล็กตัวใหญ่นะครับไม่มีปัญหา
เพราะมีบริเวณให้มันวิ่งเล่น
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับเพราะหมาตัวใหญ่เนี่ยเขาต้องการบริเวณนะครับเนื่องจากว่าหมาตัวใหญ่ถ้าเราไปเลี้ยงอยู่ในที่ที่จำกัดนะครับอาจจะเกิดหลายๆอย่างตามมาเช่นนะครับโรคหรือความผิดปกติเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับ
ครับ อืม
ผมเคยเจอบ่อยที่ สมัยก่อนเนี่ยเห็นหมาพันธุ์เซนต์เบอร์นาร์ดอาจารย์น่าจะเคยได้ยินตัวใหญ่ๆครับไว้สำหรับช่วยชีวิตคนที่เมืองนอกอะไรประมาณนี้นะครับ
ตัวใหญ่มากครับ อ้าวใช่ใช่อาจจะช่วยผู้สูงอายุอะไร
คนเด็กอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็เลี้ยงในคือที่บ้านเขาเป็นลักษณะของห้องแถวนะครับ
ครับ
แล้วก็อยากเลี้ยงหมาตัวใหญ่
อืม
ระยะสั้นคงไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นระยะยาวนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเรื่องของข้อสะโพกเสื่อม
ครับ
ก็
หมายถึงมันไม่ได้ออกกำลังกาย
ถูกต้องครับอาจารย์คือการเดินการเคลื่อนไหวเนี่ยน้อยนะครับสองก็คือน้ำหนักตัวเยอะ
อ๋อ
แล้วก็เลี้ยงพื้นลื่นพอเลี้ยงพื้นลื่นปุ๊บเนี่ย
อ๋อครับครับครับ
ก็จะมีการ รับน้ำหนักมากกว่าปกติก็ทำให้ในระยะต่อไปเนี่ยหมาก็จะเจ็บขาเดินลำบากเพราะว่าข้อเสื่อม
อืม เพราะฉะนั้นเรื่องพื้นที่บริเวณก็สำคัญ
ถูกต้องครับแต่ถ้าเป็นลักษณะของห้องแถวหรือเป็น
ครับ
คอนโดซึ่งสมัยนี้ผมว่าคอนโดขึ้นมาเยอะมากในขอนแก่นนะครับ
ใช่ใช่
อาจารย์มีสักห้องไหมครับ
ยังครับ
ยังครับ
<laughs>
นะครับก็ ผมคิดว่าควรจะเลี้ยงหมาหรือแมวนะครับคือหมาที่เลี้ยงควรจะเป็นหมาพันธุ์เล็กนะครับ
อืม
ชิวาว่า
ครับ
ตอนนี้คนนิยมเลี้ยงมากนะครับหรือพุดเดิ้ลซึ่งเป็นพันธุ์ทั่วๆไปที่คนเขาเลี้ยงกันนะครับ
ครับ ครับ
หรืออาจจะเลี้ยงแมวผมว่าช่วงหลังเนี่ยการเลี้ยงแมวเยอะขึ้นนะครับคนเลี้ยงแมวมากขึ้นแมวที่เอามาเลี้ยงก็เป็นพันธุ์พวกเปอร์เซียก็มีนะครับหรือวิเชียรมาศที่เป็นพันธุ์ไทยก็สวยงามดีนะครับซึ่งอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือว่าถ้าเป็น
อืม ครับ ครับ
บ้านหรือ ห้องคอนโดที่มีบริเวณน้อยๆเนี่ยควรจะเลี้ยงพันธุ์เล็กนะครับแต่ถ้าเป็น ห้องหรือคอนโดอยากเลี้ยงพันธุ์ใหญ่อย่างแรกที่เป็นก็คือเรื่องของโรคที่ผมเรียนอาจารย์เมื่อสักครู่
ครับ
อีกการก็คือเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมนะครับถ้าเขาอยู่ในที่จำกัดเนี่ยเขาอาจจะมีความก้าวร้าวเพิ่มขึ้นเพราะว่าเหมือนกับถูกจำกัดไม่ได้ออกกำลังกาย
อืม
เนื่องจากหมาพันธุ์ใหญ่มีพลังงาน
มีจิตใจเหมือนคนเหมือนกันนะ
เยอะ มาถูกต้องครับอาจารย์ใช่ถูกกักขังครับก็จะหงุดหงิดนะครับก้าวร้าวได้ง่ายกว่าหมาพันธุ์ที่พันธุ์เล็กเพราะพันธุ์เล็กไม่ต้องการพื้นที่มากนักนะครับอยู่ได้สบายนะครับครับผม
ถูกกักขังอย่างเงี้ย ครับ อืม อ่า ครับครับ ครับท่านผู้ฟังครับก่อนอื่นก็ต้องดูพื้นที่
ครับ
ทีนี้ตะกี้เห็นอาจารย์พูดถึงเรื่องพันธุ์โหมีแต่พันธุ์แท้ทั้งนั้นเลย
ครับ
ถ้าเกิดมันเป็นพันธุ์ทางบ้างผสมกันอยู่
ครับ ครับ
แถวขอเพื่อนมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องการ พื้นที่หรืออะไรเหมือนกันใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่หมาที่เป็นหมาพันธุ์ผสมนะครับ ก็จะมีเขาเรียกอะไรดีมีขนาดที่ขนาดกลางขึ้นไปพูดง่ายๆนะครับใช่ครับก็คือขนาดกลางขึ้นไปผมก็คิดว่าควรจะต้องมีพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับถ้าอาจารย์เอาหมาพันธุ์ทางไปเลี้ยงในคอนโดคงไม่เหมาะนะครับน่าจะเป็นพันธุ์ตัวเล็กๆอย่างที่ผมเรียนไปตอนต้นนะครับอาจารย์
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม อืม อย่างนี้ไหมครับตะกี้ผมฟังเหมือนคอนโดหรือคนที่อยู่ในบริเวณแออัดเนี่ยการมีพวกเหมือนถ้าแมวมันจะดูเงียบกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดสุนัขแล้วเห่าหรือได้ยินเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กก็เห่าเนี่ยก็ข้างบ้านหรือข้างห้องก็จะรำคาญ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ อาจจะ ถูกต้องครับใช่ครับ
อยู่ไม่เป็นสุขทั้งหมาและคน
ถูกครับใช่ครับจะมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการเลี้ยงหมาจริงๆอาจจะต้องหาคอนโดหรือหา อพาร์ตเมนต์ที่เขา
อนุญาตให้
อนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้ครับ
อืมครับอาจารย์ครับพอทราบแล้วว่าต้องคำนึงถึงทั้งขนาดของสุนัข
ครับ
หรือแมวแล้วก็พื้นที่ที่ใช้สอยในการให้เขามีโอกาสได้ออกกำลังกายวิ่งเล่นตามวิสัยของเขาอ่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิด ถามเป็นอย่างนี้ครับว่า เรามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนว่าเราจะเลี้ยงพันธุ์ทางหรือพันธุ์แท้
ครับ
สำหรับสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยครับ
ครับเวลามีเจ้าของหมานะครับหรือคนที่คิดจะเลี้ยงหมามาถามผมว่าเลี้ยงพันธุ์อะไรง่ายสุด
ครับ
ผมตอบพันธุ์ทาง
ใช่ไหมฮะ
เพราะพันธุ์ทางหรือพันธุ์ผสมเนี่ยพวกนี้มันมีความอดทนอยู่นะครับมันไม่เปราะนะครับไม่ป่วยง่ายเหมือนกับหมาพันธุ์แท้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องการดูแลมากหรือเฉพาะว่าเราแบบไม่มีเวลาดูแลมากนักเนี่ยผมว่าพันธุ์ทางอาจจะเหมาะสมกับ
อื ม
การเลี้ยงของคนบางกลุ่มนะครับเพราะถ้าเราเลี้ยงอย่างพันธุ์ที่ขนยาวเช่นชิสุนะครับหรือพุดเดิ้ลเงี้ยนะครับอาจารย์ก็ต้องหาเวลาพาเขาไปตัดขนอาบน้ำนะครับคือถ้าอาจารย์ไม่มีเวลา
อืม อ่า ต้องให้ความเอื้อเอ็นดูเอาใจใส่ด้วย
ถูกต้องครับใช่ครับความเขาเรียกความต้องการความการดูแลเนี่ยอาจจะต่างกันแต่ว่า
อืม ครับ
ไม่ว่าจะพันธุ์ไหนก็แล้วแต่ต้องการความรักทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกถ้าอยากจะเลี้ยงผมขอเน้นเรื่องความรักนะครับว่าเราจะต้องมีจิตใจเมตตานะครับมีความรักที่
ครับ อืม
จะดูแลสัตว์ตัวนี้ได้ผมว่ามีหมาตัวหนึ่งหรือแมวตัวหนึ่งเนี่ย ผมว่าเหมือนลูกนะครับคือผมจะชอบเปรียบว่าหมาแมวเนี่ยเหมือนกับเด็กที่ยังพูดไม่ได้คือเราต้องพยายาม
อืม อืม
สังเกตเขาพฤติกรรมเขาเป็นยังไงนะครับเขาต้องการอะไรนะครับป่วยหรือเปล่านะครับ หนาวเกินไปไหมร้อนเกินไปไหมพวกนี้อาจารย์ต้องคอยสังเกตแล้วก็คอย เขาเรียกอะไรดีให้ความเอาใจใส่ให้มากนะครับ
ครับ โอเคครับอาจารย์ครับตรงนั้นว่าไปละทีนี้ผมมามองถึงเรื่องของ
ครับผม
เวลาได้มาอาจารย์บอกว่าเป็นเหมือนลูกคนนี่แหละแต่เพียงแต่สื่อสารไม่ได้เป็นภาษาคน
ครับผม ครับ ครับ
ก็ยังมีความต้องการความรักอยู่แล้วทีนี้อาจารย์ครับพวกอย่างนี้เนี่ยถ้ามันได้มาตอนเล็กๆเนี่ยมันต้องดูแลประคบประหงมขนาดไหนหมายถึง
ครับ
อาหารนมยาหรือว่าความอบอุ่นการทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับผมครับถ้าเป็นกรณีของ
ครับ
หมามีพันธุ์สมมติอาจารย์ธีระ อยากเลี้ยงพันธุ์ Golden Retriever นะครับ
ครับครับครับ
อาจารย์อาจจะต้องไปหาตามที่เขามีขายเช่นฟาร์มนะครับ
ที่รับรองของบริษัทบางบริษัทเพชรดีกรีอะไรเราพูดไปอย่างเงี้ย
ไม่
พันธุ์แท้
พันธุ์แท้เพดิกรีเป็นลักษณะเขาเรียกการจดทะเบียนรับรองว่าพ่อแม่เป็นใครนะครับแต่เพดิกรีไม่ได้แปลว่าบริษัทอาหารสุนัขนะครับเป็นลักษณะของการจดรับรองว่าพ่อแม่สืบสายมาจากใครปู่ย่าตายายเป็นใครนะครับคือเหมือนกับมีสกุลชาติประมาณหนึ่ง
อ๋อ อ่า แสดงความเป็นพันธุ์แท้แหละนะครับครับ
นะครับใช่ อาจารย์อาจจะต้องไปดูนะครับคือแหล่งที่ขายมีหลายแหล่งนะครับ
อืม
เช่นถ้าเห็นทั่วไปก็อาจจะเป็นลักษณะของการเปิดท้ายขายนะครับอาจจะเคยเห็น
แถวบิ๊กซีขอนแก่นเนี่ยแหละเห็นชัด
อะไรประมาณนี้นะครับนะครับมีก็จะมีเอาใส่กรงมานะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของสั่งทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มีเยอะนะครับนะครับหรือตามฟาร์มพวกนี้นะครับคือพวกนี้เนี่ยเวลาที่อาจารย์จะไปเลือกเลี้ยง
ๆใช่ใช่ใช่เห็นเยอะครับ
นะครับคือไปจับต้องก่อนไปดูว่าเรา
อืม อืม
เขาเรียกอะไรดีเราถูกชะตากับเขาไหมนะครับมัน
เห็นแล้วสุขภาพของสัตว์นั้น
เป็นยังไง
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับที่ผมบอกอย่างนี้เพราะอย่างที่ต่อเนื่องกันก็คือว่า ต้องไปดูว่าเขามีท่าทีจะป่วยไหมเพราะเราถ้าเลือกจากอินเทอร์เน็ตปุ๊บเนี่ยเขาส่งมาถ้ามีปัญหาหมาป่วย
อืม
อาจจะเสียชีวิตระหว่างทางนะครับหรืออาจจะอยู่กับเราได้วันสองวันแล้วก็ป่วยแล้วก็อาจจะเสียชีวิต
อืม ครับ
นะครับก็คือควรจะต้องไปดูสุนัขก่อนว่า เขามีสุขภาพเป็นอย่างไรดูง่ายๆไม่ยากครับอาจารย์ก็ดูว่าเขามีความร่าเริงไหมนะครับ ลองเปิดปากดูเหงือกดูลิ้นสิมันมีสีชมพูดีไหมนะครับถ้าซีดๆอาจจะแสดงว่าเขามีโลหิตจาง
อืม ครับ
อาจจะมีพยาธิเยอะนะครับดูตามใต้ท้องมีตุ่มหนองเกิดขึ้นไหมนะครับถ้ามีตุ่มหนองเกิดขึ้นอาจจะเป็นลักษณะของหมาที่อยู่ในพื้นที่ค่อนข้างสกปรกครับอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งนะครับหรือดูหูดูตาที่ว่ามีขี้มูกขี้ตาเกิดกลางไหมถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย แนะนำว่าอย่าเอามานะครับถ้าเอามาเนี่ยมีภาระกับเราแน่นอนนะครับเราจะต้องพาเขาไปหาหมอแล้วก็อาจจะต้องเสียสตังค์ก่อนเวลาอันควรนะครับหรือจะต้องเสียใจที่เสียเข้าไปในก่อนเวลาอันควรนะครับ
อืม ครับ
เวลาที่เลือกหมาพวกนี้นะครับอย่างที่บอกอาจารย์นี่คือหนึ่งมี2อย่างพันทางกับพันแท้นะครับถ้าเป็นพันทางคงไม่ยากอะไรพันแท้ก็อย่างที่บอกพอเราได้เข้ามาปุ๊บเนี่ยการดูแลหลังจากได้มาก็คงคล้ายๆกันนะครับการให้อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าหมาพันธุ์แท้เคยได้รับอาหารประเภทไหนเช่นอาหารเม็ดยี่ห้อ A นะครับผมก็แนะนำว่าควรจะเลี้ยงด้วยยี่ห้อ A ต่อเพราะว่าเวลาที่หมามาที่บ้านเนี่ยมาอยู่กับเราที่บ้านเนี่ยสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือความเครียดนะครับหมาเขาเครียดจากการเดินทางถูกต้องครับอาจารย์จะทำให้เขาป่วยได้ง่าย
อืม เปลี่ยนที่อยู่
ป่วยที่อันดับแรกถ้าเครียดจากการเปลี่ยนที่อยู่อาจจะมีท้องเสีย
ครับ
มีอาเจียนแล้วถ้าเราเปลี่ยนอาหารนะครับอาจจะทำให้เขาท้องเสียมากขึ้นปกติแล้วเวลาที่เราเลี้ยงสัตว์เนี่ยนะครับผมจะแนะนำให้เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จนะครับเป็นอาหารสำเร็จที่อาจจะคุณภาพดีนิดนึงนะครับอาหารสำเร็จมีหลายยี่ห้อหลายคุณภาพก็เลือกที่มันเกรดดีนิดนึงที่ผมเน้นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงด้วยเกรดดีเนี่ยหนึ่งก็คือความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อกระดูกขนจะดีนะครับ
อืม
สองก็คือว่า คุณค่าอาหารมันครบเราไม่ต้องไปเพิ่มอะไรนะครับไม่ต้องมาเสียสตังค์ซื้อพวกวิตามินพวกยาบำรุงขนพวกอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้ถ้าอาจารย์ได้มาก็แนะนำให้ใช้อาหารตัวเดิมเลี้ยงนะครับ ต่อไปนะครับเพราะหมาจริงๆแล้วมีคนหลายคนเข้าใจผิดว่าหมาอาจจะเบื่ออาหารเหมือนเราไหมให้กินอาหารซ้ำๆๆๆเหมือนกันตลอดชีวิตเนี่ยมีปัญหาไหมนะครับผมเรียนยืนยันก็คืออย่างหมาที่บ้านผมเองนะครับก็เลี้ยงด้วยอาหารสำเร็จยี่ห้อหนึ่งนะครับเลี้ยงตั้งแต่เล็ก 2-3 เดือนจนกระทั่ง เสียชีวิตอายุ 12-13 ปีนะครับก็ใช้ อาหารยี่ห้อเดียวกันตลอดแต่เน้นว่าควรจะเปลี่ยนตามอายุ
อืม
เดี๋ยวนี้อาหารหมาจะมีตามอายุเป็น puppy ก็คือลูกหมา adult ก็คือหมาตัวโตเต็มวัยแล้วก็ senior คือหมาแก่เกินกว่า7 ปีนะครับเพราะพวกนี้สารอาหารจะมีความแตกต่างกันเพราะนั้นควรจะเลี้ยงตาม รุ่นของสุนัขนะครับคราวนี้พอให้อาหารเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอย่าเพิ่งไปอาบน้ำนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรให้เขาเครียดบางบ้านนี่ได้ลูกหมามา ลูกจะเห่อมากโหจะอุ้ม
ใช่ใช่
หมาจะเครียดนะครับทำให้อาจจะป่วยท้องเสียอะไรได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะให้ปรับสภาพก่อนอย่างน้อยสักอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
นะครับพอผ่านไปแล้วสักหนึ่งอาทิตย์เนี่ยนะครับเขามีความสุขดีนะครับสุขภาพสมบูรณ์ดีแข็งแรงดีเนี่ยอันดับต่อไปที่ควรจะต้องทำก็คือเรื่องของวัคซีน
ครับ
วัคซีนเป็นการป้องกันโรคนะครับโดยเฉพาะโรคทางไวรัสนะครับคือปกติถ้าเป็นโรคทางแบคทีเรียอาจจะให้ยาได้นะครับแต่โรคทางไวรัสเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะ ต้องป้องกันด้วยการให้วัคซีนนะครับถ้าไม่ให้วัคซีนอาจจะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต นะครับอย่างในแมวอย่างโทษนะอย่างในสุนัขเนี่ยนะครับก็ ในสุนัขเองนะครับมีวัคซีนอยู่หลายชนิดที่จะต้องฉีดเช่นนะครับอันดับแรกที่เรารู้จักดีคือพิษสุนัขบ้านะครับแต่พิษสุนัขบ้า
ครับ
คนทั่วไปนะครับในความเข้าใจทั่วไปมักจะคิดว่าพิษสุนัขบ้าเนี่ย จะฉีด อย่างเดียวจะฉีดวัคซีนชนิดเดียวคือพิษสุนัขบ้าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับเดี๋ยวอาจจะเป็น
ครับ
ช่วงที่2นะครับผมจะมาให้รายละเอียดกันละกันว่าวัคซีนที่ควรจะต้องฉีดในสุนัขแล้วก็แมวเนี่ยมีอะไรบ้างนอกจากพิษสุนัขบ้า
ครับ
ครับผม
ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับเราคุยกับท่านวิทยากรนะครับคือท่านรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปรีนันท์จิตตสมบัติจากภาควิชาศัลยศาสตร์และวิทยาการสืบพันธุ์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเราคุยกันไปตั้งแต่การเลือกซื้อการเลือกบริเวณตลอดจนการปฏิบัติตนเบื้องต้นเมื่อท่านรับสุนัขนั้นเข้ามาที่บ้านนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนอาหารอย่าเพิ่งไปเซาซีหรืออะไรมากมายเพราะให้เขาปรับสภาพก่อน
ครับถูกต้องครับ
เพราะไม่งั้นอาจจะเกิดที่ว่าท้องเสียหรือมีอาเจียนอะไรพวกนี้ได้นะครับเราจะพักรายการสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงที่2ท่านวิทยากรยังอยู่กับเราครับพักสักครู่ครับ
เครียดครับครับผม
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตูมข.สู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถติดต่อรายการประตูมข.สู่ชุมชน FM 103 ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือ Facebook รายการประตูมข.สู่ชุมชน ท่านผู้ฟังท่านใดมีความคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางรายการจะมีของที่ระลึกส่งตามไปให้ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการประตูมข.สู่ชุมชนซึ่งดำเนินรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับเช้านี้เรายังคุยอยู่กับท่านวิทยากรคือรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปรีนันท์จิตตสมบัตินะครับจากภาควิชาศัลยศาสตร์และวิทยาการสืบพันธุ์คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น เราคุยกันเลือกสัตว์หรือสุนัขหรือแมวเนี่ยมาเลี้ยงในพื้นที่ที่เรามีอยู่นะครับสภาพชีวิตในสิ่งแวดล้อมต่างๆก็ส่งผล ตอนนี้เราคุยมาถึงตอนการให้วัคซีนสำหรับสุนัขและแมวนะครับ
ครับ
ก็ขอเรียนถามท่านอาจารย์ปรีนันท์ว่า พอมันหย่านม ซื้อมาเลี้ยงหรือเขาให้มาเลี้ยงก็แล้วแต่เนี่ย ตรงนั้นเนี่ยที่อาจารย์พูดถึงเรื่อง วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า
ครับ
มันจะมี step ยังไงครับอายุเท่านี้ทำไอ้นี้อายุเท่านี้มันมีเหมือนกับลูกเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับใช่ครับเหมือนกับเด็กเลยครับก็ฉีดวัคซีนจริงๆสุนัขหรือแมวเนี่ยผมว่าคล้ายเด็กอย่างที่เรียนอาจารย์ไปตอนต้นนะครับวัคซีนก็คล้ายๆเด็กเหมือนกันต้องมีการกระตุ้นนะครับเมื่อกี้ผมทิ้งท้ายไว้ก่อนจะปิดเบรกไปว่าคน
ครับ ครับ ครับ
ส่วนหนึ่งอาจจะไม่ใช่ส่วนใหญ่ละแต่ก่อนส่วนใหญ่คิดว่าสุนัขต้องการวัคซีนเฉพาะพิษสุนัขบ้าอย่างเดียวแต่จริงๆในความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่นะครับมีโรคทางไวรัสหลายโรคนะครับที่ควรจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันนะครับที่สำคัญเช่นโรคลำไส้อักเสบนะครับหลายท่านคงจะทราบดีหลายท่านอาจจะเคยมีประสบการณ์ว่าหมาเคยป่วยหรือแมวหมาเคยป่วยด้วยลำไส้อักเสบนะครับหรือโรคไข้หัดสุนัขนะครับอันนี้เป็น2โรคที่สำคัญนะครับแล้วเป็นแล้วส่วนใหญ่หมามีโอกาสรอดชีวิตเนี่ยน้อยนะครับนอกจากนั้นยังจะมีวัคซีนอีกบางชนิดเช่นวัคซีนของโรคฉี่หนูนะครับในสุนัขก็เป็นฉี่หนูได้นะครับอาจารย์เรียนทางเภสัชคงจะคุ้นกับทางคนนะครับฉี่หนูคนเป็นนะครับหมาก็เป็นได้นะครับ
อือฮึ ครับ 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 อืม
แต่ว่าซีโรวาอาจจะไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นเชื้อเลปโตสไปโรซิสเหมือนกันในหมามีวัคซีนฉีดนะฮะป้องกันได้นะครับแต่เพียงแต่ว่า
ครับ
ในซีโรวาในวัคซีนของสุนัขเนี่ยนะครับเนื่องจากเป็นวัคซีนจากต่างประเทศมันยังไม่มีซีโรวาที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
ถามว่าป้องกันได้ 100% ไหมอาจจะไม่ร้อยนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันทำให้ความรุนแรงอาจจะลดลงนะครับ
อืม อาจารย์นิดนึงซีโรวาที่อาจารย์ว่ามันคือประเภทสายพันธุ์
ครับ ใช่ครับมันใช้เป็นนามสกุลของเชื้อนะครับนะครับก็จะมีสายพันธุ์อยู่หลายสายพันธุ์ที่เอาทำวัคซีนนะครับแต่ในสายพันธุ์ในนั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเป็นวัคซีนจากต่างประเทศก็เลยทำให้ไม่มีเอาตัวสายพันธุ์ของเมืองไทยไปทำวัคซีนนะครับ
อ่า ครับ ฟังแล้วอาจารย์บอกมีวัคซีนตั้งหลายตัว
ครับ
ที่พูด
ครับ
ถ้าสมมุติว่าผม รักสุนัขยังลูกเนี่ย
ครับ ครับผม
ลูกผมต้องโดนฉีดหลายรอบ
ประมาณ 4-5 ครั้งครับอาจารย์
แล้วมันไม่มีโอกาสที่จะรวมกันในเข็มเดียวกัน
มันมีวัคซีนรวมครับอาจารย์แต่ว่า ผมจะขออนุญาตไล่ให้อาจารย์ฟังนิดนึงนะครับให้ท่านฟังนิดนึงว่าปกติเราฉีดวัคซีนที่1
ครับ
เดือนครึ่งเข็มแรกนะครับอาจจะฉีดเป็นวัคซีนลำไส้อักเสบ
ครับ
นะครับหรือนะครับ เขาเรียกอะไรดีไข้หัดสุนัขนะครับแต่จริงๆแล้ว1 เดือนครึ่งเนี่ยแนะนำให้ฉีดลำไส้อักเสบก่อนนะครับแต่พออายุ2
อืม
เดือนถัดจากนั้น2 อาทิตย์ก็คือ2 เดือนนะครับ2 เดือนเนี่ยจะเป็นวัคซีนรวมแล้วนะครับ
ครับ
วัคซีนรวมในเข็มหนึ่งจะมีหลายอย่างก็คือมีลำไส้อักเสบนะครับมีไข้หัดนะครับมีหวัดนะครับมี
ครับ
โรคฉี่หนู
ครับ
นะครับอยู่ในเข็มเดียวกันตับอักเสบอยู่ในเข็มเดียวกัน
ก็ยังช่วย
ก็ยังชั่วนะครับก็คือหลายๆอย่างอยู่ในเข็มเดียวกันนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็มีข้อเสียนิดนึงนะครับ เข็มนี้บางทีสุนัขบางตัวมีแพ้วัคซีนนะครับก็เพราะมีหลายเชื้อแล้วก็
อ๋อใช่ ครับ
ตัวที่ทำให้แพ้ส่วนใหญ่จะเป็นโรคฉี่หนูนะครับไอตัววัคซีนของฉี่หนูนะครับคราวนี้พออายุ2เดือนครึ่งนะครับกระตุ้นตัววัคซีนรวมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับพอ3เดือนฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า
ครับ
อันนี้แหละครับซึ่งคนส่วนใหญ่ที่บอกไปเมื่อกี้คืออาจจะเข้าใจผิดว่าหมาเริ่มฉีดที่3เดือนซึ่งไม่ใช่นะครับควรจะฉีดที่เดือนครึ่ง นะครับเริ่มต้นด้วยลำไส้อักเสบก่อนนะครับแล้วก็เป็น
อืม ครับ
เข็มที่2อาจจะเป็น ลำไส้อักเสบบวกกับ อื่นๆนะครับที่บอกอาจารย์ไปนะครับพอ2เดือนครึ่งนะครับก็ฉีดวัคซีนรวมครั้งที่2นะครับพอ3เดือนฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า
ครับ
เข็มสุดท้ายจะฉีดที่4ถึง6เดือน
ครับ
นะครับมันจะเป็นช่วงนี้ก็คือกระตุ้นทุกอย่างให้มัน เขาเรียกครอบคลุมการป้องกันโรคได้เต็มที่ก็คือฉีดวัคซีนรวมที่มีพิษสุนัขบ้าด้วย นะครับหลังจากนั้นปีละครั้งคือฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่ควรจะต้องฉีดนะครับนี่คือสิ่งจำเป็นแล้วก็เวลาที่ฉีดวัคซีนทุกครั้งนะครับควรจะขอคุณหมอให้ถ่ายพยาธิให้ด้วยนะครับเพราะในลูกหมาเนี่ยตั้งแต่แรกคลอดละส่วนใหญ่จะมีพยาธิตัวกลมติดจากแม่ผ่านทางรกมาที่ลูก
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะนั้นต้องถ่ายพยาธิเพื่อให้หมาสุขภาพดี นะครับส่วนอันอื่นๆที่ควรจะต้องฉีดนะครับที่มีแนะนำก็คือเรื่องของการฉีดยาป้องกันพยาธิหัวใจ นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยจะฉีดแนะนำให้ฉีดทุก2เดือนนะครับปัจจุบันจะมีผลิตภัณฑ์
ครับ
ของบริษัทหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ
ครับ
สะดวกขึ้นมาหน่อยก็คือฉีดปีละ1ครั้ง
อืม
นะครับก็ง่ายนะครับพอปีที่2มาแล้วก็บอกคุณหมอว่าฉีดวัคซีนรวมนะครับกับยาพยาธิหัวใจนะครับมันก็จะช่วยทำให้เราไม่ลืมเพราะบางทีฉีดทุก2เดือนเนี่ยมีเจ้าของคนลืม ลืมแล้วก็จะเลยไปพอเลยไปปุ๊บเนี่ยถ้าเลยนานๆอาจจะต้องเจาะเลือดเช็คพยาธิหนอนหัวใจนิดนึงนะครับก่อนจะฉีดนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำเรื่องของการเลี้ยงนะครับพอหมาเริ่มโตเต็มที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
อันหนึ่งที่สำคัญคือการ คุมกำเนิด
อืม
นะครับนี่สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่ต้องการให้เป็นภาระของเราและ เพื่อนบ้านหรือคนอื่นๆหรือวัดนะครับก็ควรจะต้องป้องกันนะครับไม่ให้สุนัขเนี่ยท้องนะครับวิธีการคุมกำเนิดในสุนัขเองเนี่ยมี หลายวิธีนะครับมีหลายวิธี ที่ง่ายสุดนะครับแต่ก่อนนี้คือฉีดยาคุม
ใช่ใช่
แต่ยาคุมของ ที่เอามาฉีดในสัตว์สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ยาคุมของคนนะครับรอบเดือนของคนกับรอบเป็นสัตว์ของหมาเนี่ยไม่ตรงกันของคนเดือนละครั้ง
ครับ ครับ
ของหมา6เดือนครั้ง
ครับ
เพราะนั้นถ้าเราเอาของคนมาฉีดในหมา ปัญหาเกิดเยอะนะครับซึ่ง
อืม
มาในช่วงหลังเนี่ยเราพยายามรณรงค์ว่าถ้าไม่ต้องการให้มีลูกเลยเนี่ยทำหมันดีที่สุด
ครับ
จริงๆเองตัวยาคุมเนี่ยจะมียาคุมของสัตว์ด้วยของสุนัขโดยตรงนะครับแต่ว่าผลข้างเคียงก็ยังพอมีอยู่นะครับ
อือฮึ
ซึ่งแนะนำว่าถ้าไม่อยากให้มีลูกเลยเนี่ยพอสุนัขอายุเกิน6เดือนขึ้นไปแข็งแรงพอที่จะวางยาสลบได้
อือฮึ
ทำหมันเลยจบครับจานทีเดียว
ครับ
นะครับไม่เป็นภาระ
ครับ
เสียเงินทีเดียวไม่งั้นถ้าเราฉีดยาคุม ถ้าฉีดโชคดีมันคุมได้ก็ดีไปแต่ถ้าฉีดบ่อยๆมีปัญหาแทรกซ้อนเช่น มดลูกอักเสบเป็นหนอง
อืม
นะครับเพราะว่าตัวนี้จะเจอบ่อยนะครับพอมดลูกอักเสบเป็นหนองปุ๊บทำให้สุขภาพของหมาแย่ลง
อืม
การวางยาก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น มีโอกาสเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากให้สุนัขเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนะครับแนะนำให้ทำหมันด้วยการผ่าตัด
ครับ ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงวัคซีนมาครบเป็นชุดดีมากเลยครับฟังแล้วท่านผู้ฟังท่านผู้ชมคงเอาไปใช้ประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะ
ครับผม
ยังไงนะครับก็คือช่วยรักษาสุขภาพสัตว์ตลอดจนไปการคุมกำเนิด
ครับ ครับผม
มีอีก2คำถามที่อยากจะเรียนถามเพื่อท่านผู้ฟังก็คือ บางครั้งเนี่ย การนำพาสัตว์ไปหาสัตวแพทย์ก็ยุ่งยาก
ครับ ครับผม
เขาสามารถซื้อมาฉีดเองได้ไหมแล้วเขาจะดูปริมาณที่ต้องฉีด
ครับ ครับ
อย่างไรบ้างไหมครับตรงนี้
ครับ วัคซีนพูดตามตรง ไม่ค่อยแนะนำให้ฉีดเองนะครับคือก็มีเจ้าของบางคนแหละฉีดเองผมก็ทราบอยู่นะครับเพียงแต่ว่าการฉีดเองเนี่ยมันมีความสุ่มเสี่ยงอยู่อย่างที่ผมบอกอาจารย์ว่าวัคซีนบางตัวมันแพ้
ครับ อืม ใช่ อืม ครับ
ถ้าฉีดไปแพ้ปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ถ้าฉีดไม่เข้าตำแหน่งที่เหมาะสมเนี่ย
อืม
อาจจะป้องกันโรคไม่ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ควรจะ
ให้ผู้เชี่ยวชาญ
ไปรับสัตวแพทย์มาฉีดที่บ้านดีไหมผมว่านะครับเพราะเดี๋ยวนี้เขามีบริการครับผมใช่ครับ
ใช่ เอาแบบมีบริการนี้ด้วย ครับ ครับอีกอันนึงครับอาจารย์พูดพอดีพวกนี้มันจะมากับสุนัขแมวแน่นอน
ครับ
หมัดเห็บเหา
โอ้โหนี่ปัญหา
อันนี้ยังไงครับต้องฉีดยังไงไหมครับ
อาจารย์พูดแล้วผม ต้องกดไลค์เลยเพราะว่ามันเป็นปัญหาแบบ โลกแตกครับอาจารย์คือ
ครับ
การกำจัดเห็บนะครับเห็บสำคัญที่สุดในหมา
ครับ
นะครับหมัดอาจจะเจอในแมวหรือหมาบ้างแต่เห็บเนี่ยจะเจอในหมามากที่สุด
ครับ ครับ ใช่
และจะเป็นปัญหาที่เจ้าของปวดหัวหมอก็ปวดหัวนะครับไม่ใช่ว่าเจ้าของปวดหัวอย่างเดียวเพราะว่าเราแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรไปบางคนก็จะบอกโอ้ไม่เห็นได้ผลเลยนะครับแต่ก่อนนี้นะครับที่ง่ายสุดเป็นแป้งนะครับที่อาจารย์อาจจะเคยเห็นตามเพจช็อปตามทั่วไปเป็นแป้งนะครับแต่แป้ง
ครับ ครับ อืม อืม ใช่ครับ ไปโรยตามพื้นดินที่มัน
โรยที่ตัวสุนัขเลยนะครับได้ครับแต่ว่า
ได้ด้วยครับ
พวกนี้ต้องโรยบ่อยๆนะครับคือโรยไปสักวันสองวันก็หมดฤทธิ์ละนะครับหรือต่อมาเขาก็มีเป็นเอายาฉีดนะครับไปฉีดให้ป้องกันเห็บหมัดเห็บกันละกันเพราะยาฉีดตัวนี้ป้องกันหมัดไม่ได้
อืม ครับ
อันนี้ผมก็อยากจะขอทำความเข้าใจด้วยเพราะบางคนเข้าใจว่าได้หมัดด้วยแต่จริงไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับได้เห็บ
ได้ทุกอย่าง ไม่ใช่ one stop service
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ได้เห็บแล้วก็พวกพยาธิภายในเป็นพยาธิตัวกลมเนี่ยได้นะครับ
ครับ ครับ
ไอตัวเห็บเนี่ยนะครับยาฉีดตัวนี้สมัยก่อนเหมือนกัน มีอาจจะเป็นสัตวแพทย์รุ่นเก่าๆก็บอกว่าฉีดครั้งหนึ่งอยู่ได้6เดือน3เดือน
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ
ครับ
ตัวยาตัวนี้มีค่าครึ่งชีวิตอยู่นะครับอาจารย์เรียนเภสัชมาน่าจะทราบเรื่องค่าครึ่งชีวิตคือฉีดไปปุ๊บกี่ชั่วโมงมันจะลดลง
อืม ครับ ครับ ครับ
ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวนี้มีค่าครึ่งชีวิตเป็นหลักชั่วโมง
โอ้
นะครับเพราะนั้น
ก็สั้นนิดเดียว
สั้นนิดเดียวเพราะฉะนั้นฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะควบคุมเรื่องเห็บได้อาจจะไม่เกินอาทิตย์
ใช่ใช่
นะครับเพราะนั้นเนี่ย เขาก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาเรื่อยๆนะครับอาจจะมีเป็นลักษณะของยาหยดหลังนะครับเป็นปลอกคอกันเห็บหมัดนะครับคือถ้าเห็บหมัดเยอะๆเห็บเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้ใช้หลายๆวิธีร่วมกันเช่นฉีดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับอาจจะหยดหลังร่วมด้วยนะครับหยดหลังเนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ได้ประมาณ
อืม อืม ครับ
1 เดือนนะครับแต่ในทางปฏิบัติอาจจะไม่ถึงบวกลบนิดหน่อยขึ้นอยู่กับว่าสุนัขของเราเนี่ยไปเพ่นพ่านอยู่แถวที่มันมีเห็บเยอะไหมเช่นเป็นหมาที่ปล่อยนะครับแล้วชอบออกไปเล่นกับหมานอกบ้านนะครับหรือไปลุยพงหญ้าที่มันมีแหล่งของเห็บเพราะเห็บมันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างทน แล้วก็มีวงจรชีวิตที่ซับซ้อนนิดนึงนะครับเช่นกินเลือดจากหมาเราไปไข่ไว้ที่พื้นนะครับก็จะไปปล่อย ตัวเล็กๆอยู่ข้างบนออกลูกมาเต็มเลยนะครับหมาไปลุยที่พื้นตัวเล็กก็ขึ้นมาใหม่มากินเลือดใหม่คือวนไปวนมาอย่างนี้เพราะนั้นถ้าหมาที่เลี้ยงแล้วปล่อยเนี่ยโอกาสที่จะกำจัดเห็บหมัดได้
ออกลูก ครับ อืม
100% ผมบอกได้เลยว่าไม่มีทาง
อืม
ผมยังพูดเล่นๆบอกถ้าใครคิดยากำจัดเห็บได้ 100% นะรวยเละนะครับเพราะว่ามันไม่มีจริงๆครับมันยากจริงๆครับผม
ครับ ต้องบอกว่าเราคุยกันอย่าง ยังไงนะครับครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะทั้งหลักการ
ครับ
เลือกมาเลี้ยงให้เหมาะกับ ภูมิลักษณะของที่อยู่อาศัย
ครับผม
นะครับกว้างแคบหรือตลอดจนพันธุ์ที่ควรจะเลือกมาเลี้ยงตลอดจนการให้วัคซีนตลอดจนการควบคุมโรคหรือถามถึงว่าท่านที่ชอบเลี้ยงเนี่ยแล้วบางทีอาจจะกลัวเปลืองไงไปร้านอาจจะแพงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ก็อาจจะมีสตังค์ไม่เยอะเท่าไหร่เขาอาจจะถามว่าฉีดเองได้ไหมคุณหมอก็ได้แนะนำแล้วนะครับท่าน
ครับ ครับ <laughs> ครับ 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 ครับ
รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปรีณันท์จิตตสมบัติท่านอาจารย์จากภาควิชา ศัลยศาสตร์และวิทยาการสืบพันธุ์ก็ได้ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับว่าไม่ควรนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดการแพ้ในตัวสุนัขได้นะครับ
ครับ ครับผม
อาจารย์มีอีกนิดนึงต้องบอกว่าถ้าเกิดท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมรายการของเราสนใจที่จะขอรายละเอียดมากขึ้น
ครับ
โรงพยาบาลสัตว์
ครับผม
ของคณะสัตวแพทย์มีเบอร์โทรศัพท์ยังไงบ้างครับ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์ของโรงพยาบาลสัตว์คณะสัตวแพทย์นะครับ มีกระดาษปากกายังครับ
ครับ
จดได้เลยนะครับ 043ครับ343
ครับผม
081และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ043 364494ครับ
ครับ
จริงๆโรงพยาบาลจะมีบริการที่หลากหลายนะครับเช่นคลินิกเฉพาะทางต่างๆเช่นโรคตาหัวใจนะครับ โรคผิวหนังโรค เนื้องอกมะเร็งคือผมพูดให้อาจารย์ธีระอยากจะเชิญผมมาครั้งหน้านะครับถ้ามีโอกาสผม
ครับ แน่นอนครับอาจารย์นะครับก็ต้องขอบคุณท่านวิทยากรนะครับคือรองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ปรีณันท์จิตตสมบัติจากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่ติดตามรายการขอบคุณท่านวิทยากรวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ <laughs>